ประเทศไทยได้รับวัคซีนซิโนแวคเพิ่มจากสาธารณรัฐประชาชนจีน 1,500,000 โดส ขณะที่มียอดรวมการฉีดวัคซีนโควิด -19 สะสมแล้วทั้งสิ้น 2,540,116 โดส และยังมีแผนกระจายให้ครอบคลุมประชาชนทั่วไปและกลุ่มผู้ประกันตน ซึ่งจะเริ่มฉีดตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไป
วัคซีนโควิด -19 ซิโนแวคจากประเทศจีนถึงประเทศไทยเพิ่มเติมอีก 1,500,000 โดส มีนายแพทย์วิทูร ด่านวิบูลย์ผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมรับมอบ ณ เขตปลอดอากรและคลังสินค้า ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ทำให้ยอดรวมวัคซีนซิโนแวคที่องค์การเภสัชกรรมจัดหานำเข้ามาแล้วทั้งสิ้น 6 ล้านโดส และภายในเดือนมิถุนายนนี้จะนำเข้ามาอีก 3 ล้านโดส ซึ่งทุกล็อตที่เข้ามาจะจัดเก็บในคลังสำรองวัคซีนโควิด -19 ที่ศูนย์กระจายสินค้าของบริษัท DKHH ประเทศไทยจำกัด จากนั้นองค์การเภสัชกรรมจะตรวจรับและส่งให้กับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ตรวจสอบคุณภาพมาตรฐานและเอกสารต่างๆ เมื่อผ่านการตรวจสอบทุกขั้นตอนแล้วจะส่งให้กรมควบคุมโรคตรวจรับและกระจายวัคซีนไปยังหน่วยบริการและสถานพยาบาลต่างๆ เพื่อฉีดให้กลุ่มเป้าหมายตามแผนที่กรมควบคุมโรคกำหนดต่อไป ทั้งนี้จากข้อมูลปัจจุบันณวันที่ 19 พฤษภาคม 2564 ทั่วโลกใช้วัคซีนซิโนแวคแล้วกว่า 260 ล้านโดสใน 45 ประเทศ เป็นวัคซีนที่มียอดการใช้มากเป็นอันดับ 2 รองจากวัคซีนของบริษัทไฟเซอร์ ขณะที่ประเทศไทยซึ่งมีการฉีดวัคซีนซิโนแวคและแอสตราเซเนกาอยู่นั้นภาพรวมการฉีดวัคซีนโควิด -19 ล่าสุด ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือสบครายงานว่าข้อมูลกองโรคติดต่อทั่วไปกรมควบคุมโรคสรุปว่าตั้งแต่วันที่ 28 กุมภาพันธ์ ถึง 19 พฤษภาคม 2564 มียอดฉีดสะสมแล้วทั้งสิ้น 2,540,116 โดส ใน 77 จังหวัด โดยผู้ได้รับการฉีดเข็มที่ 1 สะสมรวม 1,647,871 คน และเป็นผู้ได้รับการฉีดวัคซีนครบโดส 2 เข็มแล้ว สะสมทั้งสิ้น 892,245 คน วาสนาตระเกตรายงาน
ส่วนในพื้นที่กรุงเทพมหานครซึ่งยังคงพบการแพร่ระบาดมากทำให้ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่สูงสุดของประเทศวันนี้คณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครแถลงข่าวเกี่ยวกับแผนขยายกลุ่มเป้าหมายฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมมากขึ้นติดตามจากชยาพรภูงามเงิน
ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโฆษกกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่าขณะนี้กรุงเทพมหานครอยู่ระหว่างฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้กลุ่มบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่ด่านหน้าที่มีความเสี่ยงบุคลากรประจำโรงพยาบาลสนามและสถานที่กักตัวต่างๆนอกจากนี้คือกลุ่มอาชีพเสี่ยงที่ให้บริการขนส่งสาธารณะก่อนขยายการให้บริการไปยังกลุ่มอื่นอย่างไรก็ตามรัฐบาลจะจัดสรรวัคซีนให้กรุงเทพมหานครเพิ่มเติม 5 ล้านโดสแบ่งเป็นในเดือนมิถุนายน 2.5 ล้านโดสและเดือนกรกฎาคมอีก 2.5 ล้านโดสจึงจำเป็นต้องเร่งฉีดให้ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายประชาชนทั่วไปอายุ 18-59 ปี 10 เดือนให้สามารถเข้ารับวัคซีนณหน่วยบริการนอกโรงพยาบาลได้โฆษกกรุงเทพมหานครกล่าวด้วยว่ากรุงเทพมหานครได้จัดทำระบบ web-based ขึ้นเป็นศูนย์กลางการจองฉีดวัคซีนโควิด -19 ของกรุงเทพมหานครซึ่งจะเปิดตัวในวันที่ 25 พฤษภาคมนี้โดยสามารถรองรับการเข้าใช้งานพร้อมกันเป็นจำนวนมากอีกทั้งเชื่อมต่อกับระบบของร้านสะดวกซื้อได้ช่วยให้ผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีจองผ่านระบบนี้ได้พร้อมย้ำถึงประชาชนที่มีอายุ 18-59 ปีจะเริ่มเปิดให้จองปลายเดือนนี้และเริ่มฉีดวัคซีนได้ตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายน
ตอนนี้สัญญาณจากทางร้านสะดวกซื้อสามารถเชื่อมระบบได้ ตรงนี้ก็จะช่วยในปัญหาเรื่องของคนที่เข้าไม่ถึงเทคโนโลยีได้มาก เพราะว่าการจองหลักก็คือจองผ่านเว็บ ทุกคนก็สามารถเข้ามาที่เว็บนี้ได้เป็นศูนย์กลางในการจอง แต่ถ้าเกิดท่านไม่ได้ เราก็มีโอกาสที่จะไปจองผ่านร้านสะดวกซื้อ แต่ยืนยันว่าในหลักการก็คือคนที่อายุ 18 ถึง 59 จะเริ่มจองได้ในปลายเดือนนี้ เพื่อทำการฉีดวันแรกในวันที่ 7
ส่วนกลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีและประชาชนกลุ่ม 7 โรคเสี่ยงที่ได้ลงทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อมและช่องทางอื่นๆไปแล้วขอให้เข้ารับการฉีดวัคซีนณโรงพยาบาลที่จัดให้เท่านั้นเนื่องจากเป็นกลุ่มที่จำเป็นต้องได้รับการดูแลจากแพทย์อย่างใกล้ชิดชยาพร ภูงามเงินรายงานค่ะ
ขณะที่กลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 จะได้ฉีดวัคซีนโควิด -19 ภายในเดือนมิถุนายนนี้เช่นกัน ซึ่งนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน กล่าวว่าจากการสอบถามไปยังผู้ประกอบการพบว่ามีผู้ประกันตนต้องการฉีดวัคซีนโควิด -19 7 ล้านคน จากผู้ประกันตนทั้งหมด 10 ล้าน 7 แสนคน ดังนั้นวัคซีนล็อตแรก 1 ล้าน 5 แสนโดสที่กระทรวงแรงงานจะได้รับจัดสรรในเดือนมิถุนายนนี้คาดจะเริ่มฉีดได้ตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายนเป็นต้นไป เริ่มจากพื้นที่กรุงเทพมหานคร ส่วนพื้นที่ปริมณฑลและพื้นที่อุตสาหกรรมรวม 9 จังหวัด ได้แก่ปทุมธานี นนทบุรี สมุทรปราการ ชลบุรี ระยอง ฉะเชิงเทรา นครปฐม สมุทรสาคร และพระนครศรีอยุธยา จะเริ่มฉีดเดือนกรกฎาคม จากนั้นจะเป็นผู้ประกันตนในจังหวัดอื่นๆต่อไป ขณะนี้อยู่ระหว่างการจัดทำรายละเอียดวันเวลาและสถานที่ และแจ้งให้ผู้ประกอบการทราบต่อไป
เราให้สำนักงานประกันสังคมจัดคิวว่าถ้าเราเปิดวันที่ 7 ใครจะได้คิวก่อนคิวหลัง เราเรียงจากตอนที่บริษัทต่างๆ ส่งแบบตอบรับทาง e-service กลับมา ใครส่งมาก่อนเราถือจัดคิวตามนั้น เราจะฉีดที่ไหนก่อน 1,500,000 โดส ดูความพร้อม มีความพร้อมที่จะทำที่กรุงเทพมหานคร เหตุผลคือกรุงเทพมหานครคือไข่แดงนะครับ กรุงเทพคือเมืองหลวง และเป็นเกิดที่การแพร่ระบาดที่กรุงเทพเยอะที่สุด ไข่ขาวคือ 9 จังหวัดพื้นที่อุตสาหกรรม ซึ่งเป็นภาคเศรษฐกิจ ภาคของธุรกิจ ภาคการผลิตต่างๆ วงไข่ขอบกระทะ ก็คือ 67 จังหวัดที่เหลือ เราจะขยับออก